Star Burst Team ผิดเรื่องผิดเรื่องผิดเรื่องไม่ใช่ นะครับผมก็สวัสดีครับทุกคนนะครับผมแฟรงค์ จอมมารนะครับผม ก็นะครับผมเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้าเนี้ยได้ไปดูหนังเรื่อง Sword Art Online The Movie นะครับผม Progressive นั่นเองนะครับผม ก็เป็นก็เพิ่งฉายเมื่อวันพุธที่ผ่านมานี่เองบอกเลยว่าโอ้โหสุดยอดมากๆเลยก็เป็น The Movie เอ้ยวันพฤหัสพูดผิดวันพฤหัสนะครับ ก็เป็น The Movie ล่าสุดของเรื่อง Sword Art Online นะครับเป็นเนื้อเรื่องย้อนกลับไปช่วงภาคหนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นเนื้อเรื่องที่เล่าของเรื่องอาสึนะแทนนะครับอาจจะงงนะครับ เราตอนที่เราดูภาคหนึ่งใช่ไหมเขาจะเล่าเรื่องของว่าคิริโตะเนี่ย เป็นมายังไงอะไรอย่างนี้มาเล่นเกมได้ยังไงใช่ไหมคราวนี้ก็ The Movie เนี้ยจะเล่าถึงเรื่องอาสึนะแทนว่าอาสึนะเนี่ยมาเล่นเกม Sword Art Online นี่ได้ยังไงนะครับใครชวนเล่นอะไรอย่างนี้แล้วผ่านอะไรมาบ้างได้มาถึงจะเก่งขนาดนี้นะครับโอ้โห บอกเลยว่าสุดยอดมากๆและภาพสวยมากๆเลยนะครับแนะนำให้ไปดูเลยนะครับ สำหรับใครที่ดู Sword Art Online อยู่แล้วก็ไม่ควรพลาดแน่นอนนะครับส่วนใครที่ไม่เคยดูก็ดูก็รู้เรื่องนะครับคุณไม่ต้องทำการบ้านอะไรมาเลยครับคุณเข้าลงไปคุณก็ดูรู้เรื่องนะครับเพราะว่ามันเล่าถึงเรื่องภาคหนึ่งใหม่ใช่ไหม สมมติคุณดูวันนี้เสร็จแล้วคุณไปดูภาคหนึ่งก็ได้หรือคุณดูภาคหนึ่งมาแล้วแล้วดูแค่ภาคหนึ่งนะแล้วก็ไปดู The Movie Progressive นี่ก็ได้นะครับอะไรประมาณนั้นบอกเลยว่าโอ้โห ของโคตรดีทุกคนและที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือพากย์ไทยทุกคน พากย์ไทยนี่ครับตัวคิริโตะกับอาสึนะเนี่ยได้พี่เอ อภินันท์นะครับแล้วก็พี่อ้อ เบญจวรรณนะครับที่เคยพากย์คิริโตะกับอาสึนะไว้ ของแก๊งการ์ตูนไว้นะครับผมก็ได้ให้มาให้เสียงพากย์เรื่องนี้ด้วยนะครับผมก็คือจะบอกว่า The Movie เนี่ยลิขสิทธิ์เป็นของเด็กใช่ไหมแต่พี่เอ แต่เขาได้เอาพี่เอกับพี่อ้อเนี่ยมาพากย์เรื่องนี้ด้วยโอ้โหบอกเลยว่าพี่เอกับพี่อ้อนี่เป็นคู่จิ้นในตำนานของแก๊งการ์ตูนเลยนะครับพากย์ด้วยกันเกือบทุกเรื่องเลยนะครับผมแต่ที่เด่นๆก็น่าจะเป็น Sword Art Online นี่แหละอีกเรื่องก็น่าจะเป็นผ่าพิภพไททันอะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับใครคุณที่คุ้นเสียงนะครับผม ใครอยากให้ทำคลิปพี่เอพี่อ้อให้ก็คอมเมนต์ได้นะครับผมอยากทำอยู่เหมือนกันแหละอะไรประมาณนั้นนะครับผม บอกเลยว่าพากย์ไทยเครื่องนี้รอบนี้ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์ผมมากๆเลยนะครับเพราะว่าได้พี่เอกับพี่อ้อมาพากย์เนี่ยเป็นด้วยความที่เราแบบดู Sword Art Online มาโตมากับเสียงพี่เอพี่อ้อของเรื่องนี้นะได้จำเสียงพี่เอกับพี่อ้อนี่คือตำนานของเรื่องนี้เลยนะโหพอได้กลับมาพากย์เรื่องนี้นะผมดูแล้วโอ้โหชอบมากเลยนะครับผมถ้าจะมาพากย์ขนาดนี้นะมาพากย์ภาค 3กับ4ด้วยเอ้ยมาพากย์ภาค3กับ4ด้วยนะอยากให้มาพากย์มากๆเลยนะครับผม แบบมันดีจริงๆทุกคนนึกถึงสมัยตอนตัวเองมาอยู่ประมาณเมื่อประมาณ5-6ประมาณ 6-7 ปีแล้วตอนนั้นอยู่ป.6 เปิดแก๊งการ์ตูนมาดู Sword Art Online โอ้โห โคตรดีเลยทุกคน นี่บรรยายความรู้สึกนี่ไม่ได้เล่าถึงเนื้อเรื่องนะพูดถึงแต่เรื่องพากย์ไทยเนี่ยนะแต่มันดีจริงๆทุกคนแต่ส่วนใครที่ดูซับไทยอยู่แล้วก็ไม่บังคับแล้วกันแล้วแต่อยากจะดูนะเผื่ออยากดูจะบอกเลยว่าผมบอกเลยว่าคุณดูแล้วคุณจะไม่ผิดหวังอ่ะคนที่ดูซับไทยนะ ส่วนคนที่ดูพากย์ไทยนะครับก็แนะนำให้ดูนะครับเพราะว่ามันดีจริงๆทุกคน โคตรดีไม่มีอะไรดีเท่านี้มาก่อนเลยโอ้โหขนาดนี้เชียวแล้วครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ ความรู้สึกหลังดู Sword Art Online The Movie Progressive นะครับผมอยากแนะนำให้ไปดูจริงๆบอกเลยว่าดีมากๆเลยโดยเฉพาะพากย์ไทยนะจ๊ะ ถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแฟรงค์จอมาด้วยนะครับผมและตอนนี้ช่องแฟรงค์จอมาเนี่ยมีเพจ Facebook แล้วด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายวู้ฮู้ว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 ้าวว้าว